โหมาจีนว่ะ
ชวนเลย
เรามาลุยกับเฮลิโน่นะ
เชิญละมาเชิญละมา
เชิญแล้วครับ
Resident Evil 6 เสียงคนพูดแต่ละคนนี่เหมือนยังไม่เหมือนกันเนี่ยคนละโทน ภาค5นี่เสียงยังแหบเลย
เออกูชอบภาคห้านะ
แต่เราชอบภาค
Resident Evil 5
เก่าๆ โอเคจอยไปละ มา ทำไมย้อนมีเสียงไมค์ด้วยวะ
เออมันจะขึ้นแค่แป๊บหนึ่งอะมา record
เออมันคือแก็บ
เรียบร้อย Bloodshot Zombie with red eye reflect light can turn into bloodshot อืม
อือหือ Bloodshot อย่างนั้นเหรอ loading นานจังอันนี้เรามาเที่ยวจีนนี่ เอาว่า
ลง cutscene ลง cutscene
อุ้ยนั่งเครื่องบิน
เฮ้ย บนเครื่องเลยเปล่าวะเฮ้ย
เขตท่าอากาศยานของลานเฉียง
เฮ้ย
ประเทศจีน
ไอ้แค่ชุดนี้คือยิ่งเหมือนพี่พีทว่ะ
อืม ยิ่งเหมือนเลย
นี่ไงชุดอินใน intro คือมันอยู่ประเทศจีนใช่ไหมเป็นตอน intro อะ
We just entered Chinese airspace.
ใช่ใช่ในทัวร์อยู่ในประเทศจีนละ
Good.
แล้วเพิ่งเข้าเขตท่าอากาศยานของจีน ดีมาก
เออเฮเลนาชุดนี้แม่งสวยกว่าเยอะเลย
How you holding up?
เออเนาะ
Why didn't you turn me in?
เราชอบชุดลีออนชุดนี้มากกว่านะ
ของมึง
Could have cleared your name.
ของมึงเวลา cutscene นี่มันเป็นชุดที่มึงใส่หรือว่าชุดของเกม
Maybe, but
default มาเลย
wouldn't have stopped Simmons.
Default นะ
Besides, you're starting to grow me a little bit.
อื ม
แต่มันเลือกใส่ได้เฮ้ย
นี่ไงกูว่าแล้ว
เมื่อกี้ลีออนกำลังจีบเฮเลนาเลย
มันคงไม่ง่ายขนาดนั้น
<laughs> Start to go on me ฉันเริ่มเก็บเธอไปคิดแล้วนะอะไร โอ้แย่ละ
เอ้ยชุดนี้แบบ ใส่ ใส่เวสเหมือนภาคสี่เลย
Helena.
เฮ้ย
โอ้ยดักแด้
ดักได้เขาเครื่องบิน
นักบินกูเป็นดักแด้เหรอเนี่ย เฮ้ยหัวเราะด้วยโอ้แย่แล้วตัวนี้นี่ว่ะ
เออ กูว่าไอ้ตัวนี้ไอ้เฟน
ตัวนี้แม่งแพ้ทาง
Don't suppose that thing can fly a plane, do you?
ฉันไม่คิดว่าไอ้นี่มันจะสามารถขับเครื่องบินได้นะ
ต้องมีห้าม เข้าใกล้มัน
เธอคิดแบบเดียวกันใช่ไหม เอาละจัดการมาเลยเฮเลนา
เดี๋ยวเราไปก่อน
Big one.
แย่ละ
โอ้โห
Pilot is mutated
ถ่ายได้แค่นี้เหรอวะ
ฮันนี่กัน โอ้ย
เอ้ย
What?
ไอ้เฟน
โอ้ยเราติดเชื้อ
All right, hold on.
เอ้า
I'm looking something up.
ช่วยไม่ได้เหรอ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย
เฮ้ยปืนอยู่ข้างหลัง
อุ้ยเกือบไปแล้ว
ไอ้เฟน
ดีนะกูกดหลบทัน
กูได้ปืนใหม่เร็วๆมาเอามา
ไปเอาปืนไปเอาปืน
แม็กนัมแม็กนัม
อุ้ย Lightning Hawk ว่ะ
เป่าหัวเป่าหัวที่ มือแรงแรงแรงตายเลยปะ
เฮ้ยเตะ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 
อืมอุ้ย
เอ้ามันไม่ตาย
Desert Eagle
บ่าเอ้ยมันโดดขึ้นไปชั้นบนอะ
เฮ้ยคุมก่อนคุมก่อน
เอ้ยเราต้องคุมก่อนคุมก่อน
ไม่อยากไปบอก ให้ว่า part ตะกี้กูแหลกมาก
Leon, Helena, do you read me?
เครื่องบินมันเปิด
แต่ว่า part นี้กูลื่นแล้วเพราะตะกี้
autopilot อยู่
There's something wrong with the pressure bulkhead.
เปิด preview
ลีออนเฮเลนาเหมือนมา เข้าไปกวน
Get to the tail of the plane, find out what's wrong.
ระบบปรับความดัน ไปที่หางเครื่อง ไปแก้ปัญหาเร็ว
อ๋อ
อ๋อแย่แล้วมันจะแพร่เชื้อวะ เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮเลนา
รอรอด้วย
Everyone calm down.
เฮ้ยคนนี้เดี๋ยวติดเชื้อไหมเนี่ย
Get in your seats and stay there.
เฮ้ยเหมือนจะติดเชื้อนะ
จับพุงมาดีกว่า รอด้วย
ระวังด้วย
เออโอเคเราส่วนพอมาละ
เฮ้ยเรา ชอบลีออนชุดเนี้ยแม่งเท่มากเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
เท่กว่าชุดแจ็คเก็ตเก่าอีก
เอ้ยไปทางไหนวะไปไม่ได้อ๋อทางนี้
อันนี้
นี่
ไปนำเลย
โอเคโอเค
อุ้ยอันนี้มีของไหมเนี่ยอุ้ยมันมีของด้วยว่ะโอ้ยอ่ะ
เฮ้ย
ระบบ autopilot มันไม่ทำงานเหรอวะ
เซเซเซ
อ๋อแรงดันมันต่ำลง
เฮ้ยอันนี้มีของใช่ไหมนี่ไงเฮิร์บ ผสมได้ละไอเซนโอ้โหกว่าจะผสมได้
เยี่ยม
ไอ้เหี้ยเปลืองช่องไปตั้งหนึ่งช่อง
มันเหลือเม็ดเดียวใช่ไหม
นะเอาไป เออ
<laughs> เหลือเม็ดเดียวเหมือนกันเลยนะ เอาละเรารีบไปจัดการตัวนั่นกันดีกว่า เจ้านั่นมันแน่แพ้เชื้อละ
โหที่ช็อตกันเดียว
อุ้ย
แพ้แพ้เชื่อด้วยนะ
เออแพร่เชื้อ
เฮ้ยนี่นี่นี่ อืมหืม
อุ้ยมียา
รอสายตาเออนี่ มันแจกยาแจกยา
ดีมาก อุ้ยในนี้มีกล่อง อุ้ย
สวย
อันนี้เราขโมยของผู้โดยสารนะเนี่ย ลีออนทำไมทำอย่างนี้
มา หมุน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 
Nice
nice
Appreciate it.
เฮ้ย
เข้ามา เอา
โอ้ เอ้า
เมื่อกี้เข้ามาทันไหมอะ
ไม่รู้
เอาเข้ามาแล้ว <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้เฮเลน่ากระเด็นไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย
นี่คืออะไร
เฮ้ยมีของด้วย
Hey!
เดี๋ยวมีสเปรย์ตรงนี้มาเก็บกัน โอเค
ไหนวะ
นี่
โอเคเก็บละ
Leon!
ช่วยกันหมุน
เหมือนว่า part นี้น่าจะมันกว่าอันที่แล้วอะ
I think we made it in time.
คือรู้สึกว่า พอมันลงไปแบบไอ้ตรงพวกเหมืองโบราณมันจะแอบง่วงๆนิดนึงอะไอ้ part พวกนั้นอะ
ใช่ ไม่ได้กลับเข้าเมือง
ตั้งแต่ภาคห้า
โอ้แย่ละ
เฮ้ย
ฉันคิดว่าเรามาได้ทันนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงวะอันนี้ ยิงแล้วเป็นแก๊สนะเพชรอย่าเพิ่งยิง
แย่แล้ว มันปล่อยแก๊สนั่นไม่งั้นเราตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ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 
เราต้องเปิดแฮช
ไอ้เพชรเราก็รออยู่โอ้โห
รอไว้รอไว้
เคาน์เตอร์ไม่ทัน เฮ้ย โอ้โหเกือบ
โอเค
ตาย
คือเรารู้ไงว่ายังไงยอดก็หลบไว้โอเคเราเปิดแล้ว
โอ้ยไอ้เพชร
เอ้ยกำลังไปช่วย
โอ้ย
โอ้ อุ้ย
ไม่
เอาโคบาปักไว้ได้อยู่ ขึ้นมาแคลเอ้ยไม่ใช่เฮเลนา คนละคนกัน
เหี้ยตายอะไรเงี้ยเฮ้ย กดอ๋อโอ้โหต้อง
โอ้โหต้องมา quick time event แบบนี้
กดทีละข้างเลยเพชรจังหวะนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลบ
เฮ้ย
โอ้เกือบไปแล้ว
เกือบ
รีบขึ้นไปแล้วเฮเลนา
อึ๊บอึ๊บกดทีละข้าง
ใกล้จะถึงแล้ว โอเคถึงแล้ว ดึงมือหน่อย
ก็ว่าทำไมมันแจกยากูไอ้เหี้ย
ปิด โอเค ใช่ถึงว่าทำไมมันแจก first aid spray อะ
The plane's gaining altitude. Get to the cockpit.
กินยานะ
อย่าละเครื่องบินกำลังดิ่งลง เร็วๆเฮเลนาเราต้องไปควบคุม ห้องคนขับ แสดงว่าคนขับไม่ได้เปิด autopilot ไว้ดิ
เฮ้ยกูว่าไอ้พวกนั้นติดเชื้อมาแล้วว่ะ
เฮ้ย กูว่านะ นั่นไง
นี่ไง นี่ไง เฮ้ยซอมบี้ถือแชมเปญ โอเค โอเค หัวแตกหัวแตกเฮ้ยเอาว่ะ
โอ้ย ง่ายนะ
Damn it, we were too late.
อย่าละ
ไงไงไอ้ซอมบี้ธรรมดาเนี่ย
เรามาสายไป ซอมบี้ธรรมดานี่ง่ายเลย
ถือแชมเปญเฮ้ยเอ้ย
โอ้ย
โครงเคงแล้วกัน
เฮ้ยมียา
เฮ้ยไอ้ตัวนี้ เอ้า หวด หวดโอเค ในยาไหน เฮ้ยของดีนี่หว่า
กินเลยกินเลย
ทนไม่ได้
โอ้ย เราไม่ติดเชื้อกันได้ไงเนาะ สุดยอดเลยวะเราแม่งมีภูมิต้านทานดีมากเวอร์
จริง
เฮเลนา
เฮลีนา
<laughs> ต้องกระซิบด้วยนะ
กระซิบ
เฮเลนา เฮ้ย
อ๋อ
อย่าละเครื่องบินตกแน่เลยวะ แล้วไม่คาดเข็มขัดด้วยนะ ว่า
This is why I can never sleep on planes.
นี่แหละฉันเลยก็ไม่กล้าหลับ <laughs> บนเครื่องบินโอเค เฮ้ยมีเสียงด้วยว่ะห้องนี้มีเสียงนะ
เฮ้ยบอกว่า เข้ากระบาลไม่ตาย
อุ้ยโอ้โอ้โอ้ยตกตกตกโอ้ยลีออนตกซะยิ่งใหญ่เลย
เฮ้ย อืม อืม สวย
เตะได้สวย ขนาดนี้ไม่มีของให้
ดีเราลง
ไปต่อเลย
มาครับ
Jesus Christ, how much worse can this get?
บ้าเอ้ย ปีกก็หัก แล้วเนี่ย
When you open the hatch, you destabilize the plane by letting the pressure out.
ตอนที่เธอเปิด
Leon, you're gonna need to take the controls.
ไอช่องข้างหลังอะ ความดันมันลดลง
I was afraid you were gonna say that.
ตอนนี้คุณต้องควบคุมเองละโอเคได้เลย ความดันมันไม่คงที่ละ
เฮ้ยขับเครื่องบินกันเหรอ
ฮาริแกฉันก็กลัวเธออย่าพูดอย่างนั้นนะดูเหมือนว่าฉันต้องขับอีกแล้ว
Fine, I'll fly.
ได้เลยเดี๋ยวฉันขับเอง
You do something about it.
เธอคุ้มกันฉันไว้นะ คิดดีแล้วเหรอให้ลีออนขับเนี่ย
โอเค
Okay, first switch off the
เอาละ
<laughs>
autopilot to
ปิด
เฮ้ยมี
restore manual
autopilot
ปืนที่นี่
control.
จะได้
Then, press the third button in the fourth row of the upper panel.
คุม manual control ได้
ทำไมชอบมามุมนี้ให้กูนะ
ไหนวะ autopilot มีไหนวะ
เฮ้ยโอ้ย
อ๋อนี่
เฮ้ยเป็นปืน
โอ้ยกดไม่ติด เอ้าเราช่วยไม่ได้นะ
ซอมบี้ไม่งยิงปืนไอ้เหี้ย เอ้า
Try it again.
เฮ้ย
ไหวไหมไหวไหม
Okay, now pull the
ซอมบี้มัน
ได้
lever on the right-hand side.
เอาปืนมาจาก ไหนวะเขาห้ามเอาปืนขึ้นเครื่องบินไม่ใช่เหรอยศ
เฮ้ย
โอเค ทีนี้ก็ลดความเร็วลงแบบนี้สินะ
ไอ้เป็น โคตรเยอะไอ้เป็นหลังมึงโคตรเยอะเลย เหี้ย
เฮ้ยได้แล้ว
เออ เฮ้ยดีนะไม่ตายอะเกือบตายอะกู
นี่มันยากกว่าที่ฉันคิดไว้เลยเนี่ย
เอ้า
<laughs> ไม่ตายก็แย่ละ เละ ลีออนเอาไม่มี
คุณว่าเป็นเนื้อเรื่องมันไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหมเหมือน cutscene เนื้อเรื่องเลยแต่ไม่ใช่
โอเคกูเปลี่ยนปืนกัน
เอ้ยวางกับระเบิดไหมยอด
เออวางไว้
เออวางไว้วางไว้แม่งมากันเยอะ เออนั่นแหละ แล้วว่าลูกเดียวแน่เลยเหลือเลยมั้งมา
มา
Fine, I'll fly.
ได้เลยเดี๋ยวผมขับเอง
กู ต้องแอบ cover ไว้ไอ้เจ้าแม่งมีปืนไอ้เหี้ย
เฮเลน่า เธอ cover ฉันนะ
Okay,
มา
เอาละ
first switch off the autopilot to restore manual
ปิดโหมด autopilot
เข้ามา
control. Then, press the third button in the fourth row of the upper
อีกนิดเร็ว เร็ว
เออมันถือปืนมาด้วยว่ะของยอดอะ
panel.
เออเนี่ยรอบนี้กูฉลาดละ
โอเค
Okay, now pull the
เอาละ
3 2 1
lever on the right-hand side.
หายหมดไอ้เหี้ย
ดึงคันโยกทางซ้ายมือเอ้ยขวามือดิ
มา เฮ้ยมีอีก
This is harder than it looks.
โอ้ยนี่มันยากกว่าที่ฉัน คิดไว้ซะอีกนะเนี่ย
เอ้ยเอ้าเข้าคาซีนทำไมตอนนี้
โอเคได้อยู่แล้วไงต่อ ซ้ายมาตัวหนึ่งยอด
เออ
Leon, pull the throttle! Pull up!
โอเค
ลีออน
How many levers does it take to fly this thing?
ดึง มันขึ้น นี่ต้องกดอีกกี่รอบเนี่ย
Come on.
เร็วเขา
Almost there.
800 ฟุตแล้วตอนนี้บินโคตรต่ำอะ800 ฟุตอะ
อ๋อ
คือต่ำมาก
อ๋อ
เฮ้ยนี่เห็นไหมต่ำจริง
ตัดเข้า cutscene โคตรบ่อยไอ้เหี้ย
โอ้แย่ละ
จะยิงก็ไม่ยิงเฮ้ย
เฮ้ยเอดามาทำอะไรที่นี่วะ
ไม่ cutscene มันแตกๆไปเลย
cutscene แม่ง
cutscene แม่ง 720
เหมือน render มาเลย โอ้โห
โอ้ โห
โอ้โหคนตายหมดเลยนะลีออนแม่งโหดว่ะ โอ้โหลีออน เอ้ยไม่ใช่ลีออนไม่ผิดดิเพราะว่ามันเป็น มันติดเชื้อเว้ย ไอ้คนขับเครื่องบินเนี่ย
เอ้า
เอ้า
Searching for partner
searching อีกแล้วเอาไม่ไรนะ
ใช่กูกด cancel นะน่าจะบั๊กเหมือนเมื่อกี้
ข้ามไปข้ามไป บัก บักเหมือนคราวแล้ว
กูไม่รู้ว่า searching partner นี่มันทำให้จอดำเหรอเพราะตอนนั้นที่จอดำมันก็ขึ้นแบบเนี้ย
อ๋อ
แต่ไม่น่าอันนั้นมันได้เป็นก่อนหน้านั้นละ
ไม่น่าหรอก โอ้โหรอดได้ไงวะเนี่ย เครื่องบินตกขนาดนี้ ไม่ได้คาดเข็มขัดด้วย
Leon?
เฮ้ยเสี
ลีออน
ยงเล็กจัด
อุ้ยเสียงเล็กมาก
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
โอ
Sherry?
้ยเชอ
เชอรี่อย่างนั้นเหรอ
What are you doing here?
รี่
เธอมาทำอะไรที่นี่
I'm on protective detail.
มาทำงานน่ะ
Yeah.
คุ้มกันคนนี้
I heard you
เหรอ
ไอ้เจ๊ก
became an agent.
<laughs> เจ ค
Why are you here?
ฉันจำได้ว่า เธอได้ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่แล้วนี่
I'm tracking the man behind all this. Chief Security Advisor Simmons.
มาจัดการคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด นี้
There must be some sort of mistake. I report to Simmons.
ผู้ควบคุมดูแลความมั่นคง
He's your supervisor?
ซิมมอน
We're on our way to meet with him right now.
เป็นหัวหน้าเธอเหรอ เราจะเจอเขาอยู่เนี่ยมันอยู่ไหน
Where is he? I need to know.
บอกมานะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ย แต่สาวกู
อุ้ยอย่าแตะสาวกู
เฮ้ย
<laughs>
น่ารักเลยนะ
เออ
Let me handle this.
เชอรี่โตแล้ว
But your orders were to avoid contact.
มันคือ มาจากภาคไหนนะ
ภาค2ไง
Anyone.
Leon's not just anyone.
ที่เป็นเด็กนะ
ไหนบอกว่าอย่า เจอคนอื่นเนี่ย
He saved my life back in Raccoon City.
ใช่ที่เป็นเด็ก เขาช่วยฉันตอนที่ฉันอยู่ในเมืองและคูนนะลีออนน่ะ
อ๋อ ที่เป็นเด็กที่แคร์ ไปช่วยตอนอยู่ในห้องนอนใช่ปะ
Fair enough.
ใช่แล้วใช่ใช่
ใช่ไหม โอ้กูแทบลืมไปเลยไอ้เนี่ย
เชอรี่เบอร์กินเนี่ย
Look out!
ลูกของวิลเลียมเบอร์กินเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเจคช่วยเยส ลีออนมึงหลบ
ผมรอเลยรอเลยจังหวะนี้
โอ้ยหล่อๆเลย ใครมันขว้าง อะไรมา
Leon, the plane!
ลีออนดูที่เครื่องบินสิ
บอสมาเพน เฮ้ย
โอ้โหบอส
ยังมีเนมิสิส
ไอ้นี่อีกแล้วเห รอ
Friend of yours?
เพื่อนของนายเหรอ
I like an ex-girlfriend. Guy doesn't know when to quit.
แฟนเก่ามากกว่า ตามไม่เลิกเลย
แสดงว่าเราไปเล่นของไอ้ chapter ของไอ้สองคนนี้แน่เจอไอ้ตัวนี้มาก่อนปะ
Welcome to the club.
ใช่เจอก่อนเลยเจอเยอะด้วย มันคล้ายๆเนเมซิสอะ
เฮ้ยสวิตม็อบอ่ะ
Get used to it.
เดี๋ยวก็ชินนะ <laughs>
เอาว่ามา
โอ้ยาละ
Got it!
เฮ้ยเดี๋ยววางกับดักระเบิดระเบิดระเบิด
เอาระเบิดยัดเอาระเบิดยัด เฮ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วเฮ้ยหลบ
อืม
เฮ้ยโดนกันเต็มเลย
ระเบิดระเบิดแล้ว โอเคสวย
เผา เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยมาทางกูอีกเลย
เอ้าไม่ได้ reload กระสุนอีก
เฮ้ยลบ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 
เอ้ยหลบหลบหลบ
เอาเลยเป็น
กดคลิกขวาแล้วก็กดหลบได้นะ มันจะหลบง่ายขึ้นมากเลยคลิกขวาแล้วก็เออเนี่ย
ที่ขวากด
มันจะหลบได้ทุกทางเลย กด spacebar
อ๋อเอาว่ากด spacebar โอเค
ใช่ เวลามันพุ่งมา
อ๋อมันหายไปแล้ว
มันหายไปไหนวะ
From us. This guy's indestructible. Let's get the hell out of here.
ลองกด spacebar แล้วตามไปที่ทิศทางนะ
บอกตามตรงนะไอ้นี่มันไม่ยอมตาย เรารีบไปที่นี่กันดีกว่า อ๋อ แสดงว่าเจคเจอบ่อย
เฮ้ยนี่ แต่เป็นตรงนี้ไปได้นะมันมากดลองมากดปุ่มเลย ตรงนั้น
ไหนไหน
Move in.
อ๋อ ตรงนั้นเหรอ ไหนดูหน่อยสิ
มันเป็นที่เก็บของอ่ะ
มีของไหม
กดปุ่มแดงๆนี่ ไม่มันต้องกดปุ่มแดงๆเนี่ย
อ๋อ ต้องกดปุ่ม โอเค กดไงวะ กดไม่ได้วะ
กดไม่ได้เหรอ อ่ะมึงลองขึ้นไปดิ เอากดไม่ได้มันกดได้ทีเดียวเหรอ หรือต้องยิง
เอาเนี่ยมันปีนได้เลย
มองไปดิ โอ้ฉลาดเลยแล้วเรา
<laughs> เอาอันนี้ดันไปเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อทางระเบิด อ๋อด้านทางระเบิด
อ๋อคือก็คือสู้กับมันเมื่อกี้แต่ว่าไม่ทันละ
เออไม่ทันละ มันไปซะละ
เฮ้ยกูลืม up skill ไปแล้วนะเนี่ยตอนจบ chapter อะ แย่เลย
เออ แย่เลย ไม่ไรเดี๋ยวค่อยอัพ
อ่ะไปเลยแล้วไม่น่ามีอะไรละ
ตอนนี้มันสู้ไหวเยอะละ ไม่น่ายาก อุ้ย เสียงกล้องด้วย เฮ้ย
ราชา เฮ้ยพร้อมสี่คนจะเป็นยังไงเนี่ย มึงคิดดูถ้า
เออถ้าครอบสี่คนเฮ้ย
เฮ้ย เอ้าแล้วกูสู้คนเดียว
ลีออนกับ เชอรี่ คุณเป็นไรไหม
กู
Compared to Raccoon City,
เดี๋ยว
ถ้าเทียบกับเมอร์และคูแล้ว
หาปืน
walk in the park, right?
ไหลดิ้งฮอค
อันนี้มันง่ายกว่าเยอะเลยนะ
I don't know. I was too young to understand what was happening back then.
ใช่แต่ตอนนั้นฉันเด็กเกินไปที่จะ เข้าใจว่าเกิดอะไร
Come on,
ขึ้นน่ะ
we should get back. They need our help.
มาเร็ว
ไอ้เป็น
เราต้องไปช่วยเขา
พอมึงโคตรมันแล้วกูสู้อยู่
ตัวเราไม่เห็นได้บวกอะไรเลย
กูเนี่ยสู้กับเจ๊สองคนหลบ
อยู่กับเจ๊กไป
เฮ้ยล
สู้กับเจ๊กไปนะกำลังฟาร์มอยู่
ไอ้เป็นเรา
<laughs> โอเคโอเค
Hey.
โอ๊ยทำไมมันยกไม่ขึ้นวะโอเค
โอเคหลบ
I think I can fix this.
ฉันคิดว่าฉัน ซ่อมได้เชอรี่
Sherry, get behind the
ไปรอที่หลังรถเลย
On it.
ได้เลยจ้ะ
เฮ้ยระเบิด
เอาละเชอรี่ เชอรี่ขึ้นรถ
เฮ้ยนี่เราเฮ้ยเดี๋ยว
โอเค เอ้ยลีออนซ่อมเครื่องปั่นไฟเป็นด้วย
ไปผลักระเบิดก่อนไปผลัก
ใช้มือด้วยนะ
เลออนเคยเล่น
Okay, let's move.
Dead by Daylight ไง
เออดูดิ โอเคสตาร์ทเครื่องเลยเชอรี่
เฮ้ย
โอ้โหตอนนั้นไหวไหมเนี่ยดูมันโดดไล่ดียังเลย
ไว้นี่ยิงระเบิดสวย
ลีออนกูมาแล้ว
แล้วกูต้องไป
<laughs>
เฮ้ยมันยังวิ่งไล่อยู่นะแล้วเข้า
เฮ้ย
cutscene พอดี
How is he still standing?
ทำไมมันยังไม่ตายเนี่ ย
Don't get me started! But maybe the four of us can stop him once and for all.
โอ้ย ไม่อย่าให้เล่าเลย เอาจริงๆนะเราสี่คนจัดอาจจะฆ่าเขาก็ได้โอ้โห อุ้ยโอ้ยเปลี่ยนอาวุธว่ะ
เฮ้ย ผมมีเปลี่ยนอาวุธมีเปลี่ยนอาวุธ
อุ้ยแย่ละ ไอ้นี่นี่ว่ะที่แม่งชอบจับอะ
เฮ้ยมันขว้าง
Carries around a spare?
เฮ้ยกระสุนกูหมด
มันมีอะไรด้วยเหรอ บอกตามตัวนะอย่างน้อยเขาก็เตรียมของมาแม่งเตรียมของมา ธรรมดาซะที่ไหน
เดี๋ยวไอ้เป็นลองในแมปที่ปืนมีระเบิด ดิ
Like I said,
เฮ้ยมีมา
indestructible. I was
นี่
ลงมาฝั่งนี้
hoping you were exaggerating.
ไอ้เป็นมามีระเบิดมีระเบิดมีระเบิดตรงนี้ตรงกู
ไหนอยู่ไหน
มี
ตัวนี้ก็มีระเบิด
Doesn't mean we gotta make things easy for him.
เดี๋ยวกูผลักล้อกันนะ
ผลักรอไว้เลย เอ้ยเหมือนมันไล่แต่เจ๊กว่ะดูดิมันไม่สนเราเลยอะ
เฮ้ยว่าเราต้องใช้ระเบิดวะไม่งั้นเปลืองกระสุน
เฮ้ยลีออนหุ้ยอุ้ยเกือบโดน โอ้เมื่อกี้มันจะจับเรานะ
เออ
นี่ตรงนี้มีระเบิดยศ
นี่กูผลักระเบิดเป็นล้านเลยนะโคตรเยอะเลย
นี่ยิงตรงนี้เลย แม่งตายยาก เออนั่นแหละ
อืม โหควัน เล่นรอมาแล้วมา
หุ้ยโอเค
ไม่อยู่ไหน
เราขอปีนขึ้นไปข้างบนกัน
มันตามมึงมันตาม ตามมาดิเฮ้ยตามมาดิเฮ้ยมันนิ่งมันนิ่ง
เออมันตามเราอยู่อะ
โอเคมันตามกูแล้วมา
แล้วกูเอา ฮอกอายยิงอันนี้
เฮ้ยติดที่อะไร
ฮึบ
เออโอเค เฮ้ยมันติดอะไรวะเฮ้ย
Lightning Hawk Hawkeye เลยเหรอ เอาเลยกำลังไปเฮเลนารอด้วย
ไอ้เจ๊กถอยไอ้เจ๊กถอย
ได้ไหม
ตาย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  เฮ้ยยังวะ
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
กูยิงอะไรเจ๊กเลยแย่
อ๋อ เสานี่ถล่มพอดี ลบ
โอ้โห นี่มันเกินคำว่า Resident Evil ไปแล้วอะเพชร
Call Duty Evil
เออ
<laughs> เชอรี่ ลีออน พวกเราจะไปที่ ตึกคุงลังนั่นแหละ ซิมมอนบอกให้เจอฉันที่นั่นเชอรี่ฟังนะ ก่อนที่เราจะไปถึงฉันอยากให้เธอ
ไม่ได้นับสัก ที
Are they gonna be all right?
ว่าเขาจะโอเคไหม
J-Kid's as good as
ก็หวังว่าเจคเนี่ยมันจะเก่งเท่าที่เขาคิดว่าเก่งนะ โอเค
Leon, do you read me?
กระสุน
ลีออนได้ยินฉันไหมฮันนิเกนเหรอ
Hunnigan?
ฮันนิเกน
Oh, you went dark after the plane went down.
โอ้
I linked in a minute ago, but you weren't picking me up.
เมื่อกี้ เครื่องบินตกนึกว่าตายกันหมดแล้ว
Listen, the building Agent Birkin mentioned isn't far off.
บอกตามตรง นะ ตึก ที่เจ้าหน้าที่เบอร์
Just stick to your current route, okay?
กินเล่าอ่ะอยู่ไม่ไกล
Got it. Thanks.
ก็แค่เดินทางไปตามแผนโอเค ตามแผนเหรอวะเครื่องบินตกนี่คือแผนวะ
เฮ้ยมันอย่างนั้น
มัน
Sherry said she was meeting Simmons in the Kung Lung building.
เชอรี่บอกว่าเขา จะเจอซิมมอนที่ตึกคุงลัง
The first thing you're gonna need to do is cut through the outdoor market up ahead.
สิ่งแรกที่นาย ต้องทำก็คือ วิ่งผ่านตลาดนี้ให้ไล่โอเค ให้ไล่เลยเหรอ
ตลาดจีน
อุ้ยไก่เต็มเลยเออตลาดจีนว่ะอุ้ยมีเงา อุ้ยเงาว่ะเงา
เฮ้ย
หึ ทางนี้
เฮ้ยซอมบี้ตัวใหม่เพื่อน
What was that?
นี่มันตัวอะไรเนี่ย ซอมบี้ตัวใหม่ เรื่องแย่ๆนะ
ซอมบี้สนเจิ้นไอ้เพื่อน
ซอมบี้จีนวะ เฮ้ยมีคนตายตรงนี้ด้วย
These poor people.
โอ้คนผู้น่าสงสารพวกนี้ เฮ้ยทำไม มันกลายเป็นน้ำแข็งวะ
เออ
Great.
โอ้เยี่ยมไปเลย
Three separate locks.
ล็อก3ชั้น
Jesus. All right.
บ้าเอ้ยเอาละ
Let's just figure out a way to open it.
ต้องหาทางเปิดให้ได้
โอ้โหกุญ
กุญแจแยกกันเลย
แจสามจุด
ไปด้วยกันดีไหม
ไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันนะ
ถ้าแยกนี่โดนแน่นอน
แยกแยกตัวตาย
เฮ้ย
ฮะ อย่างนี้อยู่
What the hell?
เป็นโคตรใหญ่แยงเลยว่ะ
บ้าอะไรวะเนี่ยอย่าแยง มาก
Guess that's why the whole street is on lockdown.
นั่นน่าเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่นี่หายไปหมด
โอ้โหมันแยกร่างได้
Well, this one is different.
โอ้มันแยกร่างได้
เฮ้ยมาดู
โอ้รีได้ด้วย เหมือน regenerator เลยอะ
อ่ะ ไอ้เหี้ย
Well, that's a new trick.
โอ้นั่นมันท่าใหม่อะเนี่ย ลีออนดูทึ่งมาก
กูว่าไอ้ตัวนี้ฆ่าไม่ตายว่ะกูเดานะ
เฮ้ยอย่าแล้วช่วยด้วย อุ้ยเกือบไปแล้ว
อืม เดี๋ยวเราที่เป็นคนแย้งเพราะไอ้ตัวนี้ฆ่าไม่ตายว่ะเนี่ยมันรีไหมเนี่ย เห็นปะ
ไม่ตายว่ะ
มันได้แค่สตันนะกูดูทรงแล้ว
This isn't working! How long are we gonna keep doing this?
แย่ละ มันไม่ตายอ่ะ
We keep this up, we're gonna run out of ammo.
ถ้าเราทำแบบนี้กระสุนเราหมดแน่เลย
เนี่ย ใช่ใช่ใช่หนีหนีหนีมาเพชร ไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ก่อน
ไปหนีหนีหนี เจอศัตรูอมตะเข้าให้ละ
เหมือนไอ้ตัวในภาคสี่อะไอ้ใช่ไหม เอ้าทางไหนนะ เอาไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางมา
นี่ทางซ้ายนี่ด้วย ทางนี้มา
Move in.
โอเคแค่ไม่ต้องสู้ก็พอเปลืองกระสุน ไปได้เหรอ
The bolts on either side.
มันล็อกจากอีกฝั่งหนึ่งอะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนะ
The bolts on either side.
อ๋อนี่นี่นี่กูว่าตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
มันล็อกจากอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
ไปไปนี่นี่เอากูดู นี่นี่นี่
Move in.
นี่
Nice.
เฮ้ยหรือว่าเราเอาไฟเผาได้มั้ยไม่ได้
เนี่ยได้นะ เฮ้ยมันเดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ แป๊บเดียวแม่งไล่มาถึงนี่แล้ว
มาละมาละ ซ้ายซ้ายซ้ายเฮ้ยมีตัวตัวธรรมดา
ได้ละได้ละกุญแจอันแรก
Look at that, a padlock key.
ดูนี่สิ
One down, two to go.
กุญแจอันที่หนึ่งเฮ้ยโอ้โหมีตัวโอ้โหแค่ตัวเดียวก็สู้ยากกันแล้วไอ้บ้า
เฮ้ยสองตัวเหรอ ถอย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  ยิงปุ๊บเอ้ยไปตรงนี้ปะนี่นี่ทางนี้บันไดบันได
เอ๊
สังกะสีจะร่วงมั้วะไม่ร่วงไม่ร่วง
Move in.
เห็นเลยนะ โดดไปเลย
อ๋อกูต้องไปเปิดประตูให้มึงปะ
โอเคเปิดเลยเปิดเลย
โอเค
เราจุกมันกัน
อ่ะมึงรอตรงประตูเลยเดี๋ยวกูไปเอ้ามันชอบเออเลยวะเนี่ย
อุ้ยมันเร็วเหมือนกันนะเนี่ยแม่งโคตรเร็วเลย เดี๋ยวเรามาไขบานแรกก่อนแล่นจะได้เร็ว โอเค
อ่ะกูลงละ
ไขได้หนึ่งบาน
มาเป็นมากูขายแล้วขายแล้วมา
Move in.
กุญแจอยู่ตรงนี้พอดี
โอเคปะ เฮ้ยเหมือนพวกเราพลัดหลงกับมันพอดีเลย
มา
Leon!
เออมันหาเราไม่เจอ
เออมันหาเราไม่เจอเนี่ย อุ้ยโอ้โหมีตัว
โอ้โห
รีบเก็บเลย
เก็บไป อ๋อ
Only one left.
เฮ้ยมีเส้นตรงนี้ ข้างนอกมันตัวนึง
โอเคออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอเคสตาร์ทพอสตาร์ทพอ
เอา stun เอา stun
เหลือทางซ้ายโอเค
ซ้ายนี่ไปไงวะ
แล้วไปไง
อันนี้อะไรปิดไฟปะ
เอาไปปิดไฟโอเค
อ๋อนี่ได้ละ โอเค
เร็ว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 มันมาข้างหลังแล้ว
โว้ย มันจะเกาะแล้วอุ้ยเกือบไปแล้ว เปิดเลยเปิดเลย โอเค
เออโอเค
มันแพ้ไฟเปล่าวะเดี๋ยวระเบิดไฟใช้ดู
Not the last one. Let's get out of here while we
อุ้ยมันมีมือด้วย
อ่ะ
อุ้ยมือ
เฮ้ย
ระเบิดไฟ
โอ้ วิ่งวิ่งเฮ้ย
เข้าไหม ตายไหมตายไหม
ไม่เข้าไม่เข้า เดี๋ยวลองซ้ำดิ
เฮ้ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
แต่มัน drop ของนะ เออไม่ตายว่ะ
ไปไปดีกว่าไปดีกว่าเปิดไปเลย
เฮ้ยตายตายนี่ตายจริงด้วยดูดิ
อ๋อต้องยิงจังหวะที่มัน
อ๋ อต้องจังหวะที่มันแยกร่างมันจะตาย
เออก็ฆ่ามันเลยแล้วกันมา
ฆ่าเลย
ยิงไป อ๋อแห้งเลย
อุ้ย อ๋อมันจะแห้ง ยิงตายนี่หว่า
เฮ้ยตัวนี้ไม่ตายตัวนี้ไม่
ต้องยิงไส้มันวะอ๋อเนี่ยตายละ
อ๋อต้องยิงหัวยิงหัวก็ได้ยิงไหนก็ได้อะ
เออใช่เสียงไม่
ใช่ทำไมซากมันไม่หายวะ
ยังกับหมูเลย เอ
ก็มันมาจากหมูเนี่ย
อทำไมซ่าไม่หายวะ
อ๋อไม่ได้แต่ว่ามันน่าจะตายละ
เออแน่ตายละไปกัน
มันออกมาจากหมูเสียงมันเลยเป็นหมูมา
เออใช่
อ๋อ
Move in.
Leon!
เฮ้ย
ฮึบ โอ้โหตลาดหมูอะตลาดเนื้อ ของสดๆทั้งนั้น สมกับเป็นประเทศจีน
เฮ้ยโอ้โหเจ๊ เฮ้ยมันเกาะหัวกูเฮ้ยเป็น
เฮ้ยแย่แล้ว เอ้ยช่วยไม่ได้
ไม่ได้เอ้าเฮ้ยเกิดที่อะไรขึ้นวะ
เอ้ยกูกดไม่ได้
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวก่อนกู เฮ้ยมันโหดเกิน
ลี
เรื่องดูเลือดดิ
ออนยืนดู
เดี๋ยวก่อน ว่าจู่ๆมันกูก็กดตามมันนะแต่ว่าจู่ๆมันบังคับตายอยู่เลยงงจัดเลย
เฮ้ย เรากดช่วยไม่ได้แล้วเมื่อกี้
เอาลองนำดิลองนำดิ
ยิงก็ไม่เข้าอ่ะไหนลองดูดิ
ลอง
ลีออนกูชะตากรรมลีออนวะเฮ้ยมาแล้ว
เดี๋ยวลองกดไปด้วย คือจู่ๆมันเหมือนมันกดผิดหรืออะไรสักอย่าง
เฮ้ย
อ๋อได้แล้ว
เอาได้อยู่
ได้วะ
ถีบมาเลย
เฮ้ยดันดันดัน
ดัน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 
เออ
ตายซะ
<laughs> กลายเป็นน้ำปั่นเลย
อ๋อเมื่อกี้เฮเลนาสู้แรงไม่ไหวเปล่า มันตัวใหญ่ไง
มั่ว
Looks all clear now.
โอ้กดแล้วนะแต่จู่ๆมันเหมือนมันบังคับแบบปุ๊บแล้วก็ฮะ
Let's hurry. We don't want to miss Simmons.
ดันให้เลย
<laughs> เรียบร้อยเลย
คืออะไรวะเนี่ย
แล้วท่าตายอย่างโหดโดนฟัน
อ้าว search partner
<laughs> อันนี้อีกละโอเค เฮ้ยหรือว่าเจอเชอรี่วะ เหมือนพอเจอพวกเชอรี่แล้วมัน search partner เฉยเลยเนาะ
อ๋อเออเป็นไปได้นะ
เออ
แบบว่าซื้อสี่คนไง
เออเป็นไปได้
ใช่มันอาจจะหาคนที่แบบเล่นจังหวะนั้นมาดีหรือเปล่า
อ๋อใช่ เออมันสี่คนนี่เนาะตั้งแต่เอดาแล้วอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เอดานี่หว่า
Ada.
ใช่มันเล่น 3-4 คนได้
มั่วหรือเปล่าเป็นไม่ ใช่เหรอ
จังหวะเมื่อกี้แหละ โอเคมาดูตอนนี้เมื่อกี้เหมือนเห็นเอดาเข้ามาในห้องนี้ มันเข้ามาทำอะไรวะ
เอาอย่าลืมนะว่าเอเดก็เป็นดักแด้เหมือนกัน
เฮ้ย เอดา
Ada!
หยุดนะ
ไอ้เปลี่ยนเสื้อด้วยนะ
เฮ้ย เอดาเปลี่ยนเสื้อวะ
นี่แคปเปี้ยนกัน
อะไรวะเนี่ย มีคนยิงใส่เอดาวะ
Come on, let's get some answers.
ไป save ว่ะ
มาเร็วเราไปหาคำตอบกันดีกว่า
ข้างล่างอยู่นะข้างล่างลงไปได้ ของข้างล่างไปทางไปต่อแล้วข้างบนนั่นคืออะไร ประตูล็อกปะ
เดี๋ยวเราตัด part แป๊บ เกมยาวละ
โอเคตัดมัน